ลุยครับ เอามันเป็นยังไงมันจะมันเร็วๆหน่อยวะ แล้วบอไปตัดต่อปะ
บอนี่แบบทำแบบ จากกล่องเลย
อ๋อตะวันต้องขึ้นก่อน มันจะได้เห็นมุมหามุมหลัง โอ้โหหินหมดเลยตัวนี้ที่แรกนึกว่าหมอกใส่มือ
อ๋อนึกว่าวันวะ
ใส่มือพี่
อ๋อ
เออห้องกัน อย่าหักโฮมเด้อ ตะคิวกินเลยยาวบอกอีกเด้อ เป็นมุมกล้องอยู่ว่าถ่ายนะ
เห็น
โอ้ใบไม้เหลือง ใบไม้เปื่อนแล้ว ทางขึ้นทางยังไง ขึ้นได้ปะ
เดี๋ยว
เว้ยมันสั้นโพด มันสั้นโพด นี่
ไม่หันละ
ได้บ่อ๋อ สวยนะ ถ่ายรูปหนีก่อนก็ได้ถ่ายรูปวิวก่อนก็ได้
โอ้หมอกร้อนซะ
คุณนะ
คนมาขอกัน
เห็นบ่เห็นธงอันนั้นแหละมองเฮาไป ไปธงนั่นแหละ
เขาไปยืนต่อกันอยู่วันหนูนะ
เออไปเซลฟี่กับลงมา
ไปแต่ไหมเฮา
เอาเลยบ่
เอาเลยเอาเลย ทำทางเฮา ตัดภาพไม่ข่อยเอาเด้อ
ได้ได้ ต่อคิว โมเมยทำเมื่อนั้นนะเมื่อนั้นเมื่อยก่อน ไปต่อคิวเลย
그래, 사람 너무 많아. 가서 여기 가서 혼자.
มาแล้วมา
여기 모르겠다.
ไปเลย
수가 오리바이는 오히려 사람들이 사진을 많이 찍어서 거기 있으면 더 밑에야.
아니요. 저기 이제 사람 많이 빠졌어.
많이 빠졌던데.
ถือยาวเลย เก็บทุกช็อตทุกช็อต
무거우니까 어차피 내려와야 되는데. 내려와야 되는데. 이리 와, 이리 와. 가방 여기 놔두고 와.
ดำน้ำไหม มัน คืนนี้ก่อนได้ปะ ขึ้นมาก่อนให้รับไปถ่ายปะ เดี๋ยวจะพาไป ลงมาแล้ว เกิบมันนั่นอยู่ปะ เกิบประกอบปะ เขาจะตอกโซ่เว้ยแต่ละจุดไหม
เอาเสียงมาเองเหรอ
올라오세요.
โอเค มีแต่คนขึ้นละ มีคนลง มือกล้องมือกล้อง
Wait, wait, you want to stop for a bit? Are you sure? Are you sure? Yeah.
โอ้แกล้งหนาเท่ว่ะ
แจ้งไหน โอ้พูดนะ ต้องมีเวลา แม่เจ้ามาข่อยว่า
น่ากลัวเลย
어, 저기네.
สกัดหิน ปาดหินเป็นร่องแล้วครับ โอ้ยมัน สุดยอดเลย ถุงมือกับมีน้ำเขา ถุงมือกับมีน้ำเขาเนาะ บ่ยังเก็บเป็นช็อต ประสบการณ์ครั้งเดียว
มีค่อยได้ปีนเขาของหันมองอย่างปีนเนาะของเขาของ
คุณนะ
โอ้ได้ภาพอย่างนี้เนี่ย
สุดยอดเลยว่ะ
กดถ่ายแล้วเนาะ
เฮ้ยยาวเลย
บ่แม่น
เห็นอยู่
จังว่าลืมเด้
เออ ว้าว มันอยู่พาตะวันมาพิชิตเขา
ปีนแบบนี้บ่ไงทอดย่างขึ้นบ่หัน
เอออันนี้มัน
내려오네, 저 뒤로 저렇게.
ใช่แห้งแกนหอม
맨 왼쪽에 파란 옷 입은 사람 걸어 내려오잖아.
걸어 내려와?
어, 그래. 대박이겠다.
คลิปนี้นี่คลิปดังเลยทีนี้
이제 내가 가벼워졌으니까. 아, 내 옷도 넣고 해야겠다.
ฝั่งนี้ก็ได้ มันสวนกันดิ ฝั่งนั้นลงฝั่งนี้ขึ้น ไม่งั้นเราอยากเก็บภาพไว้ มาสิพาขึ้น เฮ้ย นี่ไงเคยเหรอ ย่างได้อยู่หรอมันบ่สั้นปานใด หาทางแตกต่าง <laughs> นี่ขึ้นมาแต่อีกนะ
형님 저쪽으로. 여기도 올라오는데 줄 서 있잖아.
ไป
우리 그때 신선대에서도 엄청 기다려.
여기가 더 심한 것 같긴 해.
날씨가 좋아서 더 많이 찍나 봐.